ตอนนี้เรากำลังจะไป ร้านข้าวซอยนะคะ เป็นร้านข้าวซอยที่เราอ่ะไม่เคยกินมาก่อนเลย แต่ร้านมันดังอยู่นะคะ เพราะแบบเราเห็นคนมารีวิวกันเยอะ แล้วแบบเราอ่ะก็บังเอิญไปเห็นรีวิวพอดี ก็เลยอยากลองชิมค่ะ และเห็นร้านนี้เขามีขายขนมจีนด้วย เราก็เลยโอเค มาชิมดีกว่า ถึงแล้วนะคะ
ทำไมน้ำรากบัวเป็นสีชมพูอะ
ตามขายสวย
คือแผงลุงเยอะมากเลยนะ เผ็ดไหมเนี่ย
อย่าเยอะอย่าเยอะนี่ เยอะแล้วแก้ไม่ได้ อืม
ก็คือเขาทำออก
อืม
ก็เลยเออคือก็เลย
เกี๊ยวเหรอ
เกี๊ยวทอดมีหมูมี ไส้กรอกมีอะไรพวกเนี้ย
อืม
บอกว่าขนมจีนอะ ร้านไหน
ไปลุงพงไหมล่ะ
อืม มันมีร้านขนมจีน ตรงไหนอะ
หน้าสวนดอกนะแม่
หน้าสวนดอก
ไม่รู้มีกี่น้ำ นะลูกไม่แพงมีไข่ต้มไข่ต้มแล้วแต่เราจะเรากิน
ตอนนี้เรามาแวะซื้อขนมเบื้องนะคะ คือขอให้เขาทำให้ใหม่ค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ครีมบางๆค่ะ
อ่า อันนี้ ขนมเบื้องสั่งมาสิบสองชิ้นค่ะ สี่สิบบาท ไม่แพงเลย นี่ดูสิ ชิ้นใหญ่มาก ไม่ก็เอาอันนี้ไปอันนึงแล้วก็ เอาอันใหญ่ไปอันนึง คิดว่าเราจะรูทไม่ไหว เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย แล้วฝนตกแล้วเหรอเนี่ย
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ความจริงอะอยากจะกินไส้กรอกอีสานแต่ว่าร้านมันยังไม่เปิด ก็เลยกลับบ้านมาก่อน แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ออกแล้วค่ะ เพราะขี้เกียจ นี่ คืนนี้กินไปถุงนึงแล้ว เหลือประมาณห้าชิ้น คือแบบชิ้นใหญ่มาก แล้วราคาถูกมากๆด้วย คือแป้งมันแบบบางกรอบอร่อยอยู่ คือเนี่ยเราไม่ชอบครีมเยอะก็เลยขอให้เขาทำใหม่ค่ะ คือวันเนี้ยเราไปลองอ่าทานข้าวซอยมาใช่ไหมคะ คือเนื้อไก่อะโอเคอยู่นะแบบเนื้อนิ่ม เนื้อไก่เรารู้สึกว่าคล้ายๆกับลุงประกิตเลยแต่ว่าลุงประกิตอะนี่คิดว่าเนื้อลุงประกิตจะแบบนุ่มกว่า น่องไก่ที่นั่นนุ่มกว่า ถ้าให้เลือกเราว่าสุธาสินี overall โดยรวมอะโอเคสุดแล้วในความคิดเรานะคะ เราก็แบบคือตอนแรกไปอะคือเราไปดูรีวิวมาใช่ไหมคะ ซึ่งแบบไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนแล้วเงี้ย แล้วเขาอะมีข้าวซอยที่แบบเป็นเนื้อไก่เป็นชิ้นๆเงี้ย เพราะว่าเราอะไม่ชอบน่องไก่ แล้วสรุปเขาบอกว่าเขาไม่ทำแล้ว แล้วเราอะก็อยากกินอ่าขนมจีนค่ะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ทำแล้วเหมือนกัน <laughs> คือแบบอยากกินขนมจีนน่ะ
แล้ววันนี้นะ ตอนแรก วันนี้ตอนแรกจะไปตัดผม นัดช่างละ แล้วเขาก็บอกว่า ช่างไปอยู่ที่สาขาภูเก็ต จะกลับมาสิ้นเดือนนี้ คือแบบ <laughs> วันนี้แบบนบทุกอย่างเลยอะ คือแบบผมเรามันยาวมากๆที่เราก็เลยตัดเอง คือถาม ถามคราวก่อน ช่าง คือที่ Chiang Mai เขามีสองสาขาใช่ไหมคะ แล้วช่างอ่ะจะอยู่ที่นิมมาน แค่แบบไม่กี่วันแล้วที่เหลือจะอยู่ที่แบบหางดง ซึ่งแบบไกลมากๆเลยหางดง แล้ววันที่เขาอยู่นิมมานเราก็แบบไม่ว่างเงี้ย แล้วพอวันนี้ว่างช่างก็ไม่อยู่ คือแบบเราต้องแบบแบกผมตรงๆของเราไปอีกกี่วันเนี่ย เดี๋ยวเราก็น่าจะทำซับต่อค่ะ เพราะว่าวันนั้นยังทำไม่เสร็จเลย มันใช้เวลาแบบนานมากๆ เอวิน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำซับกันต่อนะคะ ความจริงเราก็ทำไปได้เยอะแล้วนะเนี่ย คือนี่ชอบให้กระเทียมมันแบบกรอบๆนิดนึงอ่ะ ให้แบบมันเหมือนเป็นกระเทียมเจียวเลยอะถึงจะใส่อย่างอื่นนะคะ นี่รู้สึกว่าแบบมันหอมกว่าไหมอะ นี่ คือวันนี้ความจริงตอนแรก จะทำเมนูอื่นแต่ว่า แม่ทำเอ่อต้มมะระไว้ค่ะก็เลยแบบ ขี้เกียจทำละก็เลยทำแค่ อืม ไข่เค็มผัดหมูสับค่ะ เราจะเอาบรอกโคลีผัดเนยนะคะ เมื่อวานเราไปซื้อขนมปังมาค่ะ เห็นมันเป็นแบบ งาดำดูแบบสุขภาพดีนะถ้ากินไป แล้วก็จะเอาย่างกับกระทะค่ะ คือแบบ เห็น มันแบบดูเป็น งาดำอะไรอย่างนี้ดูจะสุขภาพดีใช่ไหมแต่แบบ กลับบ้านมาแล้วมาดู อืม ingredient มันอะมันทำมาจากมาการีนอะ คืออันเนี้ย ซื้อมาวันก่อนนู่นนะ แล้วก็เหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้เราตบ ถ้าทำถี่ๆแล้วมันจะกรอบ มากกว่า โอเคแล้วเดี๋ยวจะหั่นครึ่ง
คืนนี้แบบเย็นไปแล้วอะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ